กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece นั่นเองครับชื่อเต็มชื่ออะไรไม่รู้ไม่ได้อ่านนะครับผมเนื่องจากเห็นว่ามันกำลังเปิดให้บริการ เก้าโมงเช้าเมื่อเช้านี้เลยนะครับผมกดดาวน์โหลดแล้วก็ลองเล่นเนื่องจากเห็นภาพ preview มาแล้ว โคตรน่าเล่นเลยนะครับผมเกมนี้แน่นอนครับว่าโหลดผ่านทางแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game มีระบบแปลภาษาแพทให้นะครับผมอาจจะไม่ได้มีภาษาไทยทั้งหมดมีจีนปะปนบ้างตรงนี้ก็ดีกว่ามันไม่มีภาษาไทยเลยอ่ะเดี๋ยวแม่งไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาเป็นว่าถ้าตรงไหนนะครับผมที่คุณไม่เข้าใจเนี่ยมันก็มีระบบสะดวกสบายก็คือการแปลนะครับผมแล้วก็เครื่องมือตรงนี้นะครับผมจะเป็นหน้าต่างลอยที่ผมเนี่ยเคยแนะนำไปแล้วเนาะก็ปรับให้เป็นภาษาไทยแล้วเราก็เอาไว้แปลซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนแพทภาษาไทยก็มาปรับที่ตรงนี้ iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีภาษาไทยหรือยังนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีอย่างน้อยมันก็มีเป็นทางด้านของภาษาอังกฤษให้นะครับผมก็สามารถไปใช้ดูเอากันแล้วกันเนาะสำหรับตรงนี้เนี่ยผมก็เล่นเป็น Android นะครับผมมีภาษาไทยดาวน์โหลดพื้นที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำระบบคร่าวๆกันก่อนนะครับผมและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้มี อี พี ถัดๆไปแน่นอนเลยครับกดไลค์กันก่อนนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมใครสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ตรงไหนดีแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game กันก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างด้วยความที่ว่าเป็นแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ใช่ไหมเฮ้ยมีลดราคามีแจกคูปองไหมไม่ได้มีแจกคูปองแต่ว่ามีคูปองการลดราคาซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อแพ็คสิบแปดหยวนขึ้นไปเขาจะมีการลดทันทีสามหยวนนะครับผมสามสิบคูปองเอ้ยสามสิบหยวนขึ้นไปเนี่ยจะมีการลดห้าหยวนจะเป็นโค้ดแบบนี้ที่สามารถใช้ได้ในทุกๆวันเนาะถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่ได้มีการแจกคูปองแต่การเติมเงินตรงนี้มันก็ถูกกว่าการที่เราเนี่ยไปเล่นแบบปกติอะทุกคนเข้าใจใช่ไหมเพราะว่ามันมีอะไรมี เอ็กซ์ เจ็ด Game Pass นั่นเองเออนะครับผมผมเคยบอกไปหลายรอบแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเอาง่ายที่สุดเนี่ยกดเติมแพ็คตรงนี้เลยปุ๊บแล้วมันก็จะมี เอ็กซ์ เจ็ด Game Pass ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเติมไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่เติมเนี่ยมันจะมีให้ติ๊กถูกแล้วมันก็จะเป็นการบวกราคาเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ให้ไปล็อกอินในแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game เดี๋ยวผมจะไปแนะนำทีหลังเอาเป็นว่าท้ายคลิปกันแล้วกันเรื่องเติมเงินนะครับผมอ่ะเป็นประมาณนี้ส่วนอื่นๆนะครับผมผมก็จะแนะนำในเรื่องของการแปลการแปลผมบอกไปแล้วเนาะแล้วก็ต่อไปครับการเพิ่มความเร็วอันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยเวลาเราเคลียร์เนื้อเรื่องนะครับผมในเกมเนี่ยมันก็มีเร่งความเร็วอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณอยากให้เร็วขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะได้ฟาร์มด่านไวๆเคลียร์เนื้อเรื่องไวๆนะครับผมอ่าเราเบื่อกับการกดแบบอย่างเงี้ยเคลียร์เนื้อเรื่องเฮ้ยมันรู้สึกช้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนปุ๊บลองปิดดูนะเราก็ไปเล่นดูเนี่ยมันก็จะแบบช้านะครับผมกว่าจะจบเริ่มปุ๊บมันก็เร็วอยู่แหละแต่มันก็ยังช้าแล้วทุกคนปรับคูณสิบดูแป๊บเดียวนะครับผมปั๊บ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 ดูโคตรเร็วนะครับผมมันก็จะทำให้เราเนี่ยลดระยะเวลาการเล่นเกมนี้ได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับในที่นี้เนี่ยผมขอปิดไว้กันละกันส่วนต่อไปครับกล่องเครื่องมือก็จะมี boost นะครับผมถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามัน ping นะครับผมด้วยความที่ว่ามันเป็นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนเนาะถ้า ping ก็กด boost ได้นะครับผมแล้วก็คลิกอัตโนมัติทุกคนถ้าเกิดว่าอยากใช้เนาะบางเกมที่มันจะเป็นจะต้องมีอ่าคลิกอัตโนมัติเนี่ยไม่ต้องไปโหลดแอปเสริมครับเพราะว่า เวอร์ชัน เอฟ เอ็กซ์ เจ็ด เกมเนี่ยเขามีให้อยู่แล้วนะครับผมโหมดซ้อนภาพอ่ะลองไปเล่นเอากันแล้วกันเนาะสำหรับทางด้านของเมนูเครื่องมือต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัวละครกันดีกว่าถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันเหมือนกับระบบอ่านารูโตะซาคาเรโซไนท์อย่างมากเลยใครที่ได้ติดตามผมเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมว่ารูปแบบการต่อสู้จะเป็นประมาณไหนก็คือคล้ายกันนะครับผมการจัดทีมนะครับผมมันจะมีหน้าสองหลังสามแล้วก็มีหน้าสามหลังสองซึ่งแล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าจะจัดทัพแบบไหนไม่รู้เหมือนกันนะในอนาคตมันจะมีการเพิ่มขึ้นมาไหมแต่ว่าอ่าเอาเป็นประมาณนี้ผมจัดแบบนี้เลยจริงๆแฮนค็อกเนี่ยควรเอาไปไว้ด้านหลังนะปึ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไอตัวนี้คืออะไรตัวนี้เนี่ยมันก็คืออุปกรณ์สมบัติครับแล้วแต่แต่ละอันนะครับผมว่ามันจะเกิดอะไรอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมพอมันถึง turn มาแล้วใช่ไหมมันจะมีการแบบไปทุ่มใส่ศัตรูนะครับผมสร้าง damage เออเอาเป็นว่าเป็น damage เสริมไปแหละบางตัวนะครับผมก็อาจจะเป็นแบบอ่าพอติดการทำงานแล้วใช่ไหมมันก็จะมี heal บ้างนะครับผมมีเร่งความเร็วบ้างทำ damage บ้างซึ่งมันแล้วแต่ทางด้านของอาวุธแต่ละคนนะครับผมเป็นประมาณนี้แล้วก็การจัดทีมมีห้าตัวละครอันนี้เราพูดถึงแล้วเนาะก็มีตัว heal ตัวนู่นตัวนี่แล้วก็ต่อไปครับจัดทีมแบบไหนดีจัดทีมนะครับผมรูปแบบในเกมนี้เนี่ยเขาจะมีสีเขียวสีแดงนะครับผมแล้วก็สีฟ้าซึ่งสีพวกนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใส่สองตัวละครขึ้นไปเห็นไหมจัดทีมมีเท่าไหร่นะมีห้าตัวใช่ไหมก็ได้สองนะครับผมบวกไปเลยนะครับผม เอ ที เค เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใส่สามตัว เอ ที เค สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมสี่ตัวห้าตัวประมาณนี้แล้วมันก็จะมีธาตุพิเศษนะครับผมก็คือเป็นธาตุแสงกับธาตุมืดกันละกันนะครับผมที่ผมจะเรียกในวันนี้อันนี้เนี่ยมันจะไม่มีเงื่อนไขมันจะเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับผมอ่าใส่หนึ่งตัว เอ ที เค บวก เอ่อ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าโคตรที่จะเยอะนะแล้วจัดห้าตัวเนี่ย เอ ที เค บวกเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าถ้าเรามีแสงทุกตัวในทีมนะครับผมเราก็จะได้ เอ ที เค บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> หรือว่าคุณจะจัดเป็นสีเขียวอ่าสี่ตัวนะครับผมใส่แสงหนึ่งตัวก็ได้แบบที่ผมจัดมันก็ได้ เอ ที เค แบบผสมกันแบบนี้เนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยผมมองว่าอ่าสีสีอะไรล่ะธาตุแสงกับธาตุมืดนี่แหละน่าจะโกงที่สุดแล้วนะครับผมเอาล่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการอัพตัวละครกันละกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยเราหาได้ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่เล่น quest อ่ะก็เป็นแค่การอัพเลเวลเนาะกดอัพเลเวลไปมันก็จะมีขั้นที่จะปลดล็อกจากแปดสิบนะครับผมอัพไปถึงเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะต้องใช้ไอหินตัวนี้นะครับผมอ่ะก็อัพเลเวลใช้เงินแล้วก็ใช้ตัวนี้แค่นี้เองนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับอันนี้จะเป็นการสวมใส่อุปกรณ์จะปลดล็อกตอนเลเวลหนึ่งร้อยนะครับผมปลดล็อกตอนเจ็ดดาวนะครับผมก็จะเพิ่มช่องอีกนะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการใส่ตัวละครถ้าเกิดว่าเรามีแฮนค็อกใช่ไหมอ่ะเราก็เอาแฮนค็อกใส่มาแล้วก็ต้องกินนะครับผมตัวละครอะไรก็ได้นะประมาณสี่ตัวละครผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจำเป็นจะต้องใช้กรอบทองหรือไม่นะ <laughs> อันนี้ก็รอดูนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ตัวละครก็ยังน้อยอยู่เนาะเออถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นเล่นยาวๆก็รอนะครับผมมี skin ให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ skin มาเนาะไม่รู้ว่าจะขายจากไหน โคตรแจ่ม ใครที่เป็นสายชอบ skin เนี่ยโอ้โหต้องห้ามพลาดนะครับผมอ่ะและทีนี้เรารู้เรื่องระบบแล้วใช่ไหมต่อไปหลักการการเล่นเนี่ยเราควรเล่นยังไงผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปเล่นตาม quest เนื้อเรื่องกดเข้าไปเลยอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันก็จะให้ไปลงเนื้อเรื่องเนาะก็กดลงไปเรื่อยๆแล้วก็พอเวลาเราลงเนื้อเรื่องยิ่งสูงยิ่งดีนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่ามันมีระบบ idle นะครับผมตรงนี้เวลาเราแบบไปด่านไกลๆใช่ไหมของนะครับผมมันก็จะมีเวลาอย่างเช่นอาจจะผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณก็จะได้เป็นชุดกงชุดเกราะอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีกฎเร่งด่วนซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมแบบแนว turn-based เนี่ยก็คงจะเข้าใจดีเนาะก็กดรับได้หรือว่าใช้เพชรเนี่ยเพื่อเร่งเวลาก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือหลักการการเล่นง่ายๆนะครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยไปดูการแจกของเกมนี้กันดีกว่าเริ่มต้นนะครับผมเอาเป็นอะไรดีอ่าสวัสดิการนะครับผมอ่าการเอาทีมแรกๆเนี่ยแนะนำให้เอาเป็นทีมอะไรผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปเป็นทีมเขียวกันแล้วกันนะครับผมด้วยความที่ว่าเห็นไหมตัวนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับผมหลักๆเลยช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นสีเขียวไม่ว่าจะเป็นแฮนค็อกก็เหมือนกันเติมเอ่อเท่าไหร่นะเติมครั้งแรกเนี่ยก็จะได้แฮนค็อกมาใช่ไหมผมมองว่าดีเลย damage ก็แรงก็เป็นสีเขียวแล้วก็ตัวละครที่แจกตอนเลเวลยี่สิบนะครับผมเล่นแป๊บเดียวก็เลเวลยี่สิบแล้วแหละก็จะแจกเป็นทางด้านของตัวนี้ผมไม่รู้จักชื่อจำชื่อไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่าก็ดีเหมือนกันนะครับผมเป็นสาย support สีเขียวอ่า heal ได้ buff เพื่อนได้โคตรดีนะครับผมเลเวลสามสิบครับแจกดังนี้แจกไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็มีแจกจนถึงลูฟี่ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจนะถ้าเกิดว่าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะลูฟี่เกียร์ห้าใช่ไหมตัวนี้อ่ะจะเป็นประมาณนี้โอ้โหก็แจกของฟรีแบบเบิ่มๆถ้าเกิดว่าเลเวลของเราเนี่ยได้ถึงตามที่กำหนดเนาะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนอื่นๆสวัสดิการเราก็ไปหาดูกันแล้วกันต่อไปครับอันนี้เรามาดูกันดีกว่าร้านค้าพิเศษควรที่จะซื้อไหมเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เสียเพชรแต่มันเกะกะลูกตานะครับผม <laughs> กดไปเลยก็แล้วกันนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันขึ้นจุดแดงๆเกะกะผมไม่ค่อยชอบอ่ะแล้วก็จะมีไอ้วงแหวนสีแดงนะครับผมเอาไว้กดซื้อผมก็ไม่แน่ใจนะว่ากดซื้อแล้วเอาไปทำอะไรได้น่าจะเป็นการสุ่มใช่ไหมยังไม่เห็นตู้เลย <laughs> น่าจะต้องเล่นไปมากกว่านี้นะครับผมก็มีระบบ วี ไอ พี นะครับผมเติมตามที่กำหนดเนาะพอปลด วี ไอ พี มาเราก็จะได้สิทธิพิเศษต่างๆนานาแล้วก็กดซื้อเป็นเพชรได้นะครับผมของพวกนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ระบบเติมเงินอ่าแล้วก็ต่อไปมีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นระบบการเติมเราขออนุญาตข้ามนะครับผม login ครับผมวันต่อไปเห็นไหมสีเขียวอีกแล้วอ่าต่อให้เราไม่ได้เติมเอ่อครั้งแรกนะครับผมก็ยังมีการแจกแฮนค็อกเหมือนเดิมเห็นไหมสีเขียวสีเขียวแล้วก็มืดนะครับผมมืดนี่เอาสามารถผสมได้ทุกทีมอยู่แล้วเพราะว่าอ่าเราใส่หนึ่งตัวคืออะไรก็คือการบวก เอ ที เค แล้วแค่นี้เอง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยิ่งใส่เยอะยิ่งโกงนะครับผมแสงมืดจะเป็นประมาณนี้ครับเป็นโซโล่โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราต้องรอดูกันอีกที อ่ะแล้วก็ต่อไปครับผมตรงนี้ก็มีแจกเหมือนกันนะครับผมจะแจกตอนเลเวลยี่สิบนะครับผมก็เล่นตามไหนก็เล่นตาม quest ที่ผมบอกไปนะครับผมแล้วก็ไปลงเนื้อเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยลงเนื้อเรื่องไปเหอะนะครับผมแล้วมันก็จะทำให้เลเวลเราสูงขึ้นเรื่อยๆและถามว่ามันได้ยังไงนะครับผมไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มตัวละครถึงสามรอบด้วยกันการันตีอย่างแน่นอนนะว่าคุณจะได้รับ เอส เอส อาร์ แล้วคุณค่อยกดเลือกทีหลังอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมผ่านไปแล้วใช่ไหมเวลยี่สิบเย็บแปดเนี่ยจะกดรับได้แต่คุณเนี่ยสามารถสุ่มดูล่วงหน้าได้นะครับผมว่าเราเนี่ยจะสามารถเลือกตัวไหนได้บ้างอ่ะอย่างเช่นสุ่มไปครับได้เป็นตัวนี้บาริต้าอ่ะ เอส อาร์ อยู่กดข้ามก็แล้วกันนี่ได้เป็น เอส อาร์ ตัวนี้ก็เป็นแนวทางในการเลือกปุ๊บแล้วก็กดไปครับอ่ะลูฟี่ เอส อาร์ ครับผมกดข้ามไปอ่ะได้เป็นตัวนี้นะครับผมสีเขียวเออก็น่าสนใจนะครับผมเพื่อที่จะเอามาเข้าร่วมทีมนะสีเขียวอีกแล้วปุ๊บแล้วก็อันสุดท้ายเป็นใครเอ่ยเรามาดูกันขอตัวละครหญิงได้ไหมผมอวยตัวละครหญิงอะ <laughs> โอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้พอเสร็จแล้วใช่ไหมพอเราถึงเลเวลยี่สิบแปดลงเนื้อเรื่องเสร็จเราสามารถมากดรับได้เราเลือกเอาเลยนะว่าเราจะเอาตัวไหนจะเอาเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมก็คือเราสามารถสุ่มได้สามครั้งแล้วเราค่อยมานั่งเลือกทีหลังเข้าใจใช่ไหมแล้วก็มีเก้าร้อยหกสิบครั้งดังนั้นก็เลเวลยิ่งอัพเท่าไหร่เราก็สามารถกดรับได้เรื่อยๆเรื่อยๆมากขึ้นเท่านั้นครับผมเป็นยังไงแจกเยอะนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับก็มีระบบ พี วี พี Arena ขออนุญาตข้ามกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอ่ามันก็เป็นระบบการต่อสู้แบบปกตินั่นแหละเออต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นอันนี้ก็เนื้อเรื่องนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ปลดทั้งหมดนะส่วนใหญ่ก็ปลดเป็นแค่นี้นะครับผมเราก็สามารถมาหาของได้โดยน่าจะหาได้ประมาณสองครั้งต่อวันนี่แหละเออก็อย่าลืมมาหากันด้วยนะพวก อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เอาไว้อัพตัวละครเงินก็เอาไว้ใช้นู่นนี่นั่นก็จำเป็นนะครับผมเมืองที่ก้าวหน้าก็คือตัวนี้จะเป็นการลงหอคอยนะครับผมก็จะมีของรางวัลบอกใช่ไหมอ่ะนี่ประมาณนี้ลงครบตามที่กำหนดคุณก็จะได้รับอันนี้เศษห้าสิบอันแสดงว่าเราได้ถึงด่านที่กำหนดแล้วเนี่ยสุ่มตัวละครห้าดาวมาหนึ่งตัวเลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตกดไล่ทีละอันกันละกันพวกกระเป๋านะครับผมกระเป๋าก็อยู่ตรงนี้แล้วก็โหมดเรือเอาเกรดนู่นเอาเกรดนี่ที่สำคัญนะครับผมจะมาที่ห้องตีเหล็กนะครับผมเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องใช้เนาะห้องตีเหล็กก็คือถ้าเกิดว่าเราเก็บรวบรวมนะครับผมไม่ว่าชุดเซตของเป็นหมวกนะครับผมหมวกกากๆสามอันก็จะได้เป็นการอัพแบบระดับดีจะเสียเงินแค่นั้นนะครับผมอ่ะพอเรารวบรวมเสร็จปุ๊บมันก็ได้เป็นหมวกตัวนี้หมวกตัวนี้ก็รวมเป็นตัวนี้นะครับผมก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะเป็นหมวกสีแดงเนาะแล้วก็ต่อไปครับสมุดหนังสืออันนี้สำคัญเลยอันแรกก็ยังไม่รู้นะครับผมว่ามันคืออะไรเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยผมรู้แล้วก็คือเป็นไอไอเทมเอาไว้ใช้โจมตีนั่นแหละนะครับผมก็สามารถกดมาอัพได้นะเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้สู้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก่อนที่เราจะไปต่อสู้กันแล้วก็ พี วี พี กันนั้นผมขออนุญาตเข้ากิวก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่ทันนะครับผมอันนี้กิวน่าจะใหญ่ที่สุดละโอเคกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ไปสุ่มตัวละครกันดีกว่าเริ่มจากตัวนี้ก่อนละกันตัวนี้เนี่ยมันการันตีออกไหมเนี่ย อ๋อก็ไม่ได้การันตีออกใช่ไหม โอเคก็เกลือนะครับผมหายากซะเปล่า ตรงนี้เนี่ยก็แนะนำให้ทุกคน add เพื่อนนะครับผมเยอะๆกันแล้วกันเนาะแล้วก็ส่งแลกหัวใจในทุกๆวัน แล้วเราก็จะได้หัวใจนี้มาสุ่มตัวละครอ่ะแล้วก็ต่อไปครับผมตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้จากการที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นวงแหวนนะวงแหวนเราก็จะสุ่มหาตัวละครครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุ่มกี่ครั้งถึงจะได้เพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยมันทับกันโอเคเดี๋ยวเราไปกดดูกันดีกว่านะครับผมสิบครั้งครับผมเราจะได้หรือไม่ในมองไปด้านหน้าครับผมมาแล้วขอเป็นโจรสลัดนะครับผม ลูฟี่เลยได้ไหม <laughs> ลูฟี่เป็น เอส เอส อาร์ หรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจเอ้ย อ่าสีทองนะครับผมได้เป็นซันจิครับผมและเป็นซันจิสีเขียว <laughs> กูเหลือเชื่อเกมแม่งอวยสีเขียวซะจริงๆโอเคนะครับผมเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลังเอ้ยอ่านดีไหมเดี๋ยวอ่านทีหลังนะครับผมเดี๋ยวอ่านให้ดูว่าแต่ละตัวละครมันทำงานยังไงเนาะที่ผมมีอยู่ในทีมอ่าถ้าเรากดแบบนี้เนี่ยมันจะสุ่มแบบไหนอ๋อโอเคนะครับผมนึกว่ามันจะข้ามแอนิเมชันไงถ้าเกิดว่าข้ามแอนิเมชันผมก็จะไม่เอาปุ๊บ อ่ารู้สึกว่ามันจะมีการกระพริบเป็นสีรุ้งใช่ไหมอันนี้ได้ไหมได้เนาะได้นะครับผมได้แสดงว่าสุ่มทุกสิบครั้งก็ได้เลยใช่ไหมอ่าเป็นธาตุมืดนะครับผมแต่ว่าเป็น เอส อาร์ โอเคแล้วก็เปิดมาครับผมมึงใครเนี่ยโอ้ตัวอุบาท <laughs> เอ้ยไม่แน่อาจจะมีบทบาทก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราอ่าน skill เอ้ยมันโกงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราติดตาม อี พี หน้าๆนะครับผมว่าผมจะตัดทีมแบบไหนเนาะแล้วก็ต่อไปครับปุ๊บอือหือ แบบนี้มองการไกลขอ double ได้เปล่าแสดงว่ากดสิบครั้งเนี่ยออกตลอดเลยนะเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับผมเกมน่าจะเน้นในเรื่องของการอัพดาวโอเคแล้วมันก็มีตัวละคร ยู อาร์ ด้วย <laughs> ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เน้นของการอัพดาวอ้อลืมบอกนะครับผมในกิจกรรมมันยังมีอ่าผมไม่แน่ใจนะว่ามันแจกหนวดขาวไหมเพราะเท่าที่ผมดูอ่ะมันไม่มีแพ็คให้ซื้อมันมีแค่แพ็คให้เล่นกิจกรรมดังนั้นผมคิดว่าหนวดขาวเนี่ยน่าจะแจกฟรีนะครับผมปึ๊บมาแล้วครับผมเอ่อใครเนี่ยโอเคนะครับผมตัวนี้ที่มันกำลังจะแจกนี่เป็นธาตุแสงอย่างน้อยก็ได้อัพหนึ่งดาวครับผม <laughs> อ่าได้อยู่นมเบิ้มถือว่าใช้ได้โอเคแจม อ่าตัวนี้ไปกันต่อครับผมสิบครั้งสุดท้ายขอธาตุแสงครับผมขอธาตุแสงฮึบ มันมีให้เลือก rate เปล่าวะปกติทุกเกมมันจะมีที่เลือก rate แบบ rate up อะ <laughs> rate up ตู้ถาวรอะเอ้ย ได้เป็นอะไรเอ่ยแล้วเปิดมาจังหวะนี้เป็นสีแดงนะครับผมโอ้โห ไม่มีให้ไหมอ่าไม่มีให้เลือก rate นะครับผมไม่เป็นไรแล้วก็จะมีกิจกรรมอยู่อีกนะครับผมกิจกรรมอยู่ตรงไหนก็จะมีกิจกรรมตกปลาตรงนี้เป็นของผู้เล่นใหม่นะคุณก็จะมีโอกาสตกได้ชุดกงชุดเกราะก็จะช่วยดันพลังทีมได้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้กดเข้ามาที่ตรงนี้ครับรูปกล่องของขวัญนี่มันจะมีกิจกรรมอย่างแรกครับผมก็คือตัวนี้แหละที่เราจะสามารถเอาไปสุ่มไอ้หนวดขาวได้นะครับผมก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆเนาะอ่าถ้าเกิดว่าทำภารกิจเสร็จมันจะมีคำว่ากดเคลมก็กดรับไปเรื่อยๆปุ๊บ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 อันนี้ก็อันที่สองก็จะเป็นอ่ากิจกรรมอะไรวะเนี่ย เอาว่าเล่นไปเรื่อยๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรน่าจะเป็นการเติมใช่ไหมหรือว่าการสุ่มอ่ะสุ่มนะครับผมสุ่มตามที่กำหนดก็น่าจะได้รับของเนาะตัวที่สามเป็นกิจกรรมการเติมนะครับผมก็มีแพ็คลดราคาได้หมวกได้แฮนค็อกนะครับผมเติมสามสิบได้หนวดขาวนะครับผมอ่าเติมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยแล้วก็ขยับไปอีกนะครับผมอ่ะแฮนค็อกตรงนี้ใช่ไหมกดรับไปเลยอันนี้ทำอะไรวะอ่ากดเข้าไปดูสิอ๋อเป็นการสุ่มใช่ไหมสุ่มหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมช่างหัวมัน <laughs> อันว่าเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อไปครับหนวดขาวตรงนี้เลยถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้แล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นติ๊กถูกดังนั้นแสดงว่าเราเล่นอะไรวะประมาณเจ็ดวันตามที่กำหนดเราน่าจะได้เป็นหนวดขาวแบบการันตีไปเลยเนาะเออประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับผมก็โหมดสุดท้ายอ่าเป็นการตีบอสลงบอสอ่ะแล้วก็ได้ของรางวัลประมาณนี้เดี๋ยวๆทุกคนนะครับผมเมื่อกี้กดออกจากเกมไปเลยนะลืมไปว่าลืมแจกคูปองแล้วก็สอนดาวน์โหลดอ่ะเริ่มจากคูปองกันก่อนนะครับผมกดไปที่สวัสดิการครับผมจากนั้นเนี่ยมาที่รหัสคูปองนะทำการกดรับไปได้เลยนะครับผมแบบนี้กดคัดลอกคูปองมานะซึ่งก็จะมีคูปองให้ทุกคนเนี่ยอีกสองรหัสนะครับผมน่าจะมีอยู่ประมาณสามรหัสเนาะกดเข้าไปที่รูปนะครับผมโปรไฟล์ตรงนี้จังหวะนี้ก็กดไปที่นะครับผมแลกเปลี่ยนชุดของขวัญอ่ะกดใส่ได้เลยนะครับผมอ่ะแบบนี้ก็สาธิตไปหนึ่งโค้ดก็แล้วกันนะครับผมเราก็จะเอาไว้ใช้เนาะถ้าเกิดว่ามีโค้ดใหม่ๆก็จะอัปเดตจากตรงนี้ทุกคนสามารถมาเช็คได้นะครับผมแล้วก็ของรางวัลก็จะเด้งเข้าทันทีเลยนะครับผมไม่เข้ากล่องใช่ไหมอ่ะ ก็คือเด้งเข้าตัวเลยจะเป็นประมาณนี้นะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับมาเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับถ้าเกิดว่าใครเป็น iOS นะให้ทุกคนเนี่ยทำการ copy link ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เอาไปวางใน Safari นะครับผมเว็บของคุณนั่นแหละและจากนั้นครับกดดาวน์โหลดผ่านทาง iOS ไปอีกรอบหนึ่งมันจะมี pop up เด้งขึ้นมาครับคุณก็ทำตามวิธีที่ pop up เด้งขึ้นมานั่นแหละซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จริงๆนะสามารถไปดูแนวทางการโหลดเกมจากแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ได้ก็คือคุณลองไปพิมพ์หาว่าอ่าสอนโหลดเกมเอ้ยสอนโหลดแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game บน iOS แบบนี้นะครับผมซึ่งแนะนำเป็นช่องพี่นัตตี้นะพี่นัตตี้เนี่ยเคยสอนไว้อยู่นะครับผมแล้วก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับผมกับการดาวน์โหลดผ่านทาง iOS อันนี้ก็คือวิธีที่ผมแนะนำเนาะส่วนสำหรับ Android นะครับผมกดดาวน์โหลด เอ พี เค ไปเลยตรงนี้นะครับผมเด้งขึ้นมากดดาวน์โหลดไปเลยเนาะจริงๆผมดาวน์โหลดไปแล้วแหละ <laughs> หลังจากนั้นครับกดเปิดไปเลยไฟล์ที่เราดาวน์โหลดคุณจะได้เป็น store ที่ชื่อว่า เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับผมกดติดตั้งไปเลยนะแล้วก็ต่อไปครับผมจังหวะนี้ก็กดเปิดเกมไปเลยนะครับผมเอ้ยไม่ดิเปิดแอปที่เราโหลดมานะเราก็ได้เป็น store ตัวนี้แล้วนะครับผมอย่าลืมโหลดติดเครื่องด้วยส่วนใหญ่ผมจะรีวิวเกมใหม่ๆนะครับผมจากทางด้านของแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game เนื่องจากมันเติมถูกมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยเปิดในไทยด้วย ทีนี้คุณก็ค้นหาชื่อได้เลยนะมันชื่อว่า One Piece เริ่มออกเดินทางนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เป็นภาษาไทยเนาะสามารถปรับได้นะครับผมตรงนี้จากนั้นครับคุณจะเห็นตัว A ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษก็กดเข้าไปเลยครับผมแล้วก็หาเป็นทางด้านของภาษาไทยเนาะพอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วเราก็ search เป็นภาษาไทยได้นะครับผม One Piece เริ่มออกเดินทางครับผมอ่ะเรามาลองค้นหาดู One Piece นะครับผมเริ่มออกเดินทางเห็นไหมมันก็มีขึ้นมาแล้วปุ๊บแบบนี้ครับผมกดเข้าไปหนึ่งทีเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผมเวลาเก้าโมงเช้าเนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามันจะมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เดี๋ยวมันจะมีขึ้นตรงนี้นะครับผมบอกว่าเวลาเปิดเซิร์ฟเวอร์จะเปิดตอนไหนนะครับผมสามารถมาเช็คได้เนาะจะเป็นประมาณนี้กดดาวน์โหลดแล้วก็กดเข้าเกมไปได้เลยอ่าทีนี้เราก็ได้อ่าเกมเอาไว้เล่นแล้วแล้วก็ที่ผมบอกไปนะครับผมว่าเฮ้ยวิธีการเติมเงินให้ถูกเนี่ยมันเติมยังไงนะคะผมบอกไว้แล้วนะก็คือมาที่ตรงนี้ครับผมทำการกดล็อกอินตรงนี้ก่อนนะล็อกอินต้องเป็นเมลเดียวนะครับผมคุณล็อกอินผ่านทางอะไรถ้าเกิดว่าคุณล็อกอิน One Piece ผ่านทาง Google Mail คุณก็ล็อกอินแอปตัวนี้ผ่านทางเมลเหมือนกันนะครับผมให้มันตรงกันนะคุณสังเกตดูถ้าเกิดว่าคุณล็อกอินถูกแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเลยว่ามีประวัติการเล่นของคุณอ่ะถ้าเกิดว่ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเมลถูกต้องแล้วนะแล้วก็มาทำการสมัคร เอ็กซ์ เจ็ด Game Pass ตรงนี้เลยนะครับผม เอ็กซ์ เจ็ด Game Pass คืออะไรมันจะมีแบบเจ็ดวันแล้วก็สามสิบวันเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นสามสิบวันก็แล้วกันเนาะกดเข้าไปตรงนี้ผมมีส่วนลดอยู่นะเพราะว่าเติมเงินค้างไว้อยู่ในแอป <laughs> โอเคเอาเป็นว่ามันจะประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับผมก็คือเราจะต้องซื้อตัวนี้เนี่ยในราคาห้าสิบหยวนพอเราซื้อไปปุ๊บนะครับผมคุณจะได้คูปองเอาไว้เติมทันทีเลยห้าสิบหยวนเน้นย้ำว่าคุณจะได้คูปองไว้เติมอ่ะแล้วมันต่างกับเติมปกติยังไงมันก็เหมือนแบบว่าเอาตังเราไปแลกเป็นคูปองใช่ครับมันถูกเท่ากับว่าเราจะได้มาสองร้อยห้าสิบคืนแล้วใช่ไหมต่อไปครับคุณจะได้สิทธิพิเศษก็คือทุกวันเนี่ยมันจะให้คุณหกหยวนหกหยวนเอาไว้เติมเกมมาเป็นยังไงนะครับผมโคตรที่จะดีเลยใช่ไหมและถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ซื้อเป็นทางด้านของ เอ เกม Pass ที่เป็นเจ็ดวันแล้วก็สามสิบวันไปเลยจะได้คุ้มๆนะถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเติมจะเป็นประมาณนี้กันละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมรอเสียงผมกลับมาดีๆก่อนเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันอีกรอบนะครับผมกับเกม One Piece นะครับผมบอกเลยว่าโคตรหนุก